ณ วัดปัญจมิตรชลิตาราม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ภายในงานได้มีคณะศรัทธาสาธุชนในพื้นที่ พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมนำกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 81 ปี หลวงพ่อธัมมชโย มาร่วมถวายภายในงาน หลังจากได้ร่วมอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว กัลยาณมิตรลักษิกา มิ่งหนองอ้อ กัลยาณมิตรกนกกร วงศ์จุฑาวัฒน์ และกัลยาณมิตรภัณฑิราวงศา เป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ประธานสงฆ์ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้สำหรับการทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 81 ปี หลวงพ่อธัมมชโยนั้น เป็นบุญมหากาลทาน ที่นอกจากจะเป็นการร่วมสนับสนุนปัจจัยกฐิน เพื่อใช้ในกิจการต่างๆของวัดทั่วประเทศไทยแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้พุทธบริษัทสี่ได้มีความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันในทุกภาคส่วน เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว และสร้างความเข้มแข็งให้กับพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ส่วนบรรยากาศงานบุญทอดกฐินสามัคคี ณ วัดค้างคาว ตำบลบางไผ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 81 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของพุทธศาสนิกชน ผู้มีหัวใจรักในพระพุทธศาสนา ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของคณะผู้มีบุญทุกท่าน ที่มาร่วมงานบุญใหญ่ในวันนี้ จากนั้นคุณชัชสุภาชลิตอาภรณ์ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายปัจจัยกฐิน ผ้าไตร และไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญ ให้แก่คณะผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ในพิธีทอดกฐินสามัคคี 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว ซึ่งทุกท่านที่มาวันนี้คือประวัติศาสตร์ของชีวิตที่ได้มาร่วมกันสนับสนุน และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ